ดาราสาวลั่นไม่ใช่เมียน้อยร้ายๆแต่คือผู้หญิงน่าสงสาร พลิกบทบาทมารับเป็นเมียน้อยครั้งแรกในละครเกมรักทรยศทางช่องสามสำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดล่าสุดสาวแพทก็ได้เปิดใจถึงบทบาทใหม่ในครั้งนี้ว่าความจริงแล้วเคสตัวละครในเรื่องไม่ใช่เมียน้อยร้ายๆอย่างที่ชินกันแต่เธอเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารคนหนึ่งละครเรื่องนี้เราไม่ได้ร้ายเป็นเมียน้อยอย่างที่หลายๆคนเข้าใจก็เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารคนหนึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี ได้มาลองเล่นตัวที่ไม่ได้เป็นนางเอกแปลกใหม่หมดเลยด้วย character เป็นลูกคุณหนูที่ไปรักผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วหลายๆอย่างมันเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นแพททำมาก่อนค่ะทำใจตั้งแต่แรกแล้วคือกระแสมันเยอะมากทั้งแพทไม่ควรเล่นแพทไม่เหมาะแต่แพทรู้สึกว่าเราได้รับโอกาสนี้แล้วแสดงว่าผู้ใหญ่เชื่อมั่นในตัวเราแล้วเราก็เต็มที่กับมันสนุกกับงานชิ้นนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้กดดันนะเพราะมันเป็นศิลปะในเวอร์ชั่นของเราถ้าคนจะติชมเราหรืออะไรก็ตามมันก็เป็นอะไรที่เรารับได้ค่ะ